อุ้ยมีตัวหน้าล้วงครับ มีตัวหน้าล้วงน่ารักครับ ตัวหน้าล้วงน่ารักครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ แล้วก็บิงหลบออกมาครับ เป็นไงทุกคน โอ้โห ไม่อยากจะคุยอะครับ น้องๆ
เนกิขี้เล่น
กราบสวัสดีครับทุกคน ผมเนกิคิเลนครับผม วันนี้ฮะเราอยู่กันในเกม pokemon unite นั่นเองครับผมนะฮะ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิว pokemon ตัวหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่า Gengar นั่นเองนะฮะ ซึ่ง Gengar นะครับต้องบอกว่าใครที่เป็นสาย Kill นะครับ ใครที่ชื่นชอบการแบบการตัวที่แบบ blink ได้นะครับ warp ได้อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ต้องรอดูตัวนี้กันเลยนะครับ เป็นตัวที่เท่มากๆ แล้วก็เป็นตัวที่ผมชอบมากๆนะครับผมอ่ะนะฮะ ตอนนี้ทุกคนไปถึง rank ไหนกันบ้าง ใครอยู่ rank ไหน หรือว่าใครมีทีมหรือมีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผม เพราะว่าใต้คลิปนี้นะครับมีลิงก์ Discord Pokemon อยู่ไหนอยู่นะครับ ก็ถ้าใครที่อยากหาทีมอยากหาตี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ Discord นี้ได้นะครับผมอ่ะ ไอเทมที่เราจะเลือกมาทั้งหมด 3 ชิ้นนะครับ ก็คือ Wide Guard หรือแว่นนั่นเองนะครับ มันจะบวก SP Attack นะครับให้เรานะฮะนี่บวก 29 เลยเห็นไหมผมอัพมาเลเวล 20 นะครับ แล้วก็มันจะมีเอฟเฟกของมันอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็จะมีโทรโข่งนะครับ Energy Amplify นะครับผม มันจะก็คือง่ายๆว่าใช้ ulti ปุ๊บ และหลังจากนั้นอ่ะ หลังจากที่เราใช้ ulti เนี่ย เราจะตีแรงขึ้นนะครับ skill เราจะแรงขึ้น 21%เลยนะ แล้วก็ Focus Band นะครับทุกคน Focus Band เนี่ยเอาไว้กันตายนั่นเอง เวลาเลือดมันจริงๆมันก็บวก Defense แล้วก็บวก SP Defense ด้วยนะครับ แต่ว่าเวลาเราเลือดน้อยๆเนี่ยเลือดมันจะเด้งขึ้นมาให้เรานะทุกคน เพราะว่าต้องบอกว่าตัว Gengar เนี่ยเป็นตัวที่บางมากนะทุกคน ทีมเราไม่มีแท้งเลยครับ งานงอกกันหยาบอีกแล้วครับ โอ้ทีมฝั่งนู้นยังมีบาเลียสนะฮะ ก็ยังบอกอย่างที่บอกครับ Gengar เป็นตัว kill ที่สามารถล้วงตัวอ่อนๆได้ ตัวอ่อนของทีมฝั่งตรงข้ามคืออะไรก็คือ1คิวคอนเลยครับ2ปิกาจูครับ แล้วก็3นกครับ แต่นกนี่จะ kill ยากนิดนึง เพราะว่านกมันมี skill ที่สามารถบินหนีออกไปได้นะครับทุกคน เราก็ต้องดูจังหวะนะครับ ว่าถ้าเขาใช้ skill ไปแล้วเราก็สามารถ kill เขาได้ ส่วนลูคาริโอนี่คือแบบ kill ยากอยู่นะฮะ เพราะว่าตอนนี้มี bug ด้วยนะครับทุกคน ลูคาริโอนี่คือ bug แบบต่อยทีเดียวตายนะทุกคน แล้วก็ฆ่ายากนะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าเราจะโดนแย่งป่าเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เพราะเราขอป่าไปแล้วนะครับ ผมจะโดนแย่งป่าบ่อยมากนะครับ ทุกเกมเลยนะครับ นี้เราไม่โดนแย่งครับทุกคน พอเราเลเวล 2 ครับ เราจะได้ skill Lick นะทุกคน เป็น skill ดึงนะครับ เอาลิ้นดึงนั่นเองนะครับ skill แรกเป็น Will-O-Wisp นะครับผม Will-O-Wisp ก็คือมันจะเป็นปล่อยไฟออกไปเผานะฮะ วิธีการอยู่ป่าก็คือเราต้องฟาร์มป่าฟ้าก่อนนะครับ ตีตัวที่เป็นเนี่ยเหมือนปักเป็ดนะครับ เหมือนตุ่นปักเป็ดนะครับ แล้วก็ค่อยมาตีกระทิงตรงนี้นะฮะ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า buff ฟ้ามันจะทำให้เราตี pokemon ป่าเนี่ยแรงขึ้นนะครับ ทำไมทีมเราตายไวจังวะ นี่ฮะแล้วเราก็มาเก็บตรงนี้ฮะ เก็บกุ้งต่อครับ พอได้กุ้งเนี่ยเราก็จะได้ skill level ที่5นะครับเราก็เลือกอัพ Sludge Bomb นะครับ Sludge Bomb จะเป็นการเหมือนโยนพิษไปนะครับทุกคน จะทำให้ติดพิษนะครับแล้วก็ทำ damage เรื่อยๆนะครับให้ทุกคนจำไว้นะฮะ850นะครับผึ้งจะเกิดนะครับ เราก็เอาผึ้งนะครับเราต้องตีผึ้งนะฮะ ให้คนอื่นมันสนใจอย่างอื่นไปนะครับ เราตีผึ้งอย่างเดียวครับ นี่ครับให้ลูคาริโอมันบ้าคิวไปก่อนนะครับ เราก็มาชูตครับแอบชูตครับทุกคน เกมที่แท้ทรูของเกมนี้ฮะก็คือการชูตแต้มนั่นเองนะครับทุกคน ถอยก่อนครับถอยก่อนครับ โอเคนะครับหลังจากที่ เราได้เสร็จปุ๊บเราก็กลับเข้าป่าเหมือนเดิมครับทุกคนเพราะว่าพอตีผึ้งตายเสร็จชุดหนึ่งอ่ะ มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่เข้าป่าพอดีนะครับวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าฉันเจอหมาตัวหนึ่งมันร้อง อะไรของกูวะ เฮ้ยฮะอ่ะนะพอเข้าป่าเสร็จปุ๊บเราก็เก็บเหมือนเดิมครับให้เลเวล7นะทุกคนเพราะว่า skill Hex มันจะมาเลเวล7นะครับนี่มาแล้วครับ พอ skill Hex มาเลเวล7ครับทุกคนเดี๋ยวทุกคนดูความโหดนะครับนี่ฮะ นี่ครับ skill เหลือวิเดียวครับ นี่ครับ skill เหลือวิเดียวครับทุกคนโหดปะล่ะนะครับจาก delay 7วินะครับเงื่อนไขก็คือ Sludge Bomb ให้โดนนะครับ ให้ตัวฝั่งนู้นเนี่ยติด Sludge Bomb นะครับแล้วคราวนี้ เนี่ย skill มันจะเหลือวิเดียวครับ แต่ครับแต่ครับ เรียบร้อยครับสวยครับ เมื่อกี้มันหลายทีหน่อยนะเพราะเราตีบาเลียสนะครับบาเลียสหรือมิสเตอร์ไมล์เนี่ยมัน จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะเป็นตัวแท้งอ่ะทุกคนมันจะแบบ defense มันจะหนาหน่อย นะครับแล้วก็ต่อโลตอมเลยครับ นี่ครับล้วงหลังครับ ล้วงหลังครับ ล้วงหลังครับเรียบร้อยครับแตกครับเราได้ ulti ครับ เปิด ulti เลยครับเปิด ulti เลยครับ สวยครับจังหวะนี้ เยี่ยมไปเลย เอาปิกาจู ปิกาจูปิกาจูครับนี่ครับปิกาจูครับบอกแล้วครับแตกไวครับ ชิบหายแล้ว หนีก่อนครับ ต้องให้เพื่อน เราไอ้นี่น้อยไปนะครับเลือดน้อยไปถอยก่อนครับ จะโยนก็ไม่ได้โยนเลย แต่เพื่อนเราได้โลตอมนะครับสวยครับ เนี่ยในระหว่างที่เขานี่ปุ๊บเราล้วงหลังครับเนี่ยเราล้วงหลังครับเรียบร้อยครับแตกไปอีกหนึ่งครับ ต้องหนีออกมาก่อนนะครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ดันโลตอมก่อนเหรอ เราต้องกลับไปฮิวเลือดก่อนนะครับทุกคน มีเบอร์รี่ก็เก็บเบอร์รี่นะครับ แต่ถ้าให้ดีนะครับ safe สุดๆก็คือเราต้องกลับบ้านนะครับ โอเคครับ ป้อมแตกครับ นี่ครับ นี่มันโกงตรงนี้ครับทุกคน กลับบ้านก่อนครับ อ้าว มีนกมาครับ อุ้ยอุ้ยนกมาครับ อุ้ยนก นกเปิด ulti ไถเลยครับ โอเค เยี่ยมครับ ต่ายสามารถเก็บอันนี้ไปได้ครับ กระต่ายไม่เปรี้ยวครับ กระต่ายไม่เปรี้ยวครับ เลือดน้อยนะกระต่าย ตายครับ ตายเพราะพิษเราเนี่ยแหละครับ ตายเพราะพิษเราเนี่ยแหละ สวยครับ นกยังเก็บได้กลับบ้านก่อนครับ ลงไปเอาเต่าครับ ต้องลงไปเอาเต่า skill Hex มันสามารถทำให้เรามี mobility สูงด้วยนะครับ เพราะว่ามันสามารถ blink ได้นะทุกคน นะฮะ เราต้องเอาเต่าครับ จริงๆเราโซโล่เต่าคนเดียวก็ได้นะทุกคน เพราะว่า skill มันจะ combo ได้ประมาณ 4 ชุดนะทุกคน อย่า 5 ชุดนะ เนี่ยปุ๊บ เห็นว่ามันจะวนได้ครับ 4 ชุด ถ้าเรากดไป 5 ชุดเนี่ย มันจะไม่พอดีกับ Sludge Bomb นะครับ อย่างที่บอกครับ เกมนี้คือเกม shoot นะครับ เราต้องมา shoot นะฮะ อ้าวฮะกดผิด จะกด warp กลับบ้านครับ นี่ครับเกม shoot นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปเอาโลตอมต่อครับทุกคน เราล่อดึงล่อทีมฝั่งตรงข้ามเขา ลงมาด้านล่างหมดนะครับทุกคน อุ้ยมีตัวครับ มีตัวครับ คิวคอนครับ คิวคอน อุ้ย2ตัวเลย คิวคอนครับ คิวคอน โอ้โห คิวคอนเปิด ulti เลยครับ ตาย1ครับ แล้วก็ ulti หนีครับทุกคน ulti ของเกงก้ามันจะหายตัวด้วยนะทุกคน มันจะทำให้เราหายตัวนะครับ แล้วก็กระโดดขึ้นทำ damage ได้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับโซโล่ได้ครับ โซโล่โลตอมสบายครับ4ชุดอย่าลืมนะทุกคน 4 ชุดนะครับ อย่าหลุด5ชุดนะฮะ3ครับ4ครับ นี่เห็นไหมครับ โซโล่ combo วน loop 2รอบได้โลตอมครับ ในเลเวลที่12ช่างเขาครับ ปล่อยเขาให้เขาไป shoot ไปครับ เราก็ถอยมาก่อนครับ กลับบ้านได้ก็กลับครับ อุ๊ยอุ๊ยมีตัวหน้าล้วงครับ มีตัวหน้าล้วงน่ารักครับ ตัวหน้าล้วงน่ารักครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ แล้วก็บิงหลบออกมาครับ เป็นไงทุกคน โอ้โห ไม่อยากจะคุยอะครับ น้องๆ เกงก้านี่ โหดสุดแล้วครับ น้องๆ ผมก็เก็บ เวลาเรา ulti เราหมดนะครับ เราต้องเก็บ ulti นะทุกคน วิธีการเก็บ ulti ก็คือการฟาร์มนั่นเองนะทุกคน เมื่อเราลาด pokemon ได้นะครับ ulti เราจะขึ้นเร็วขึ้นมาประมาณ 5% นะครับ ตอนนี้มันขึ้นทีละ1วิใช่ไหมให้ทุกคนสังเกตดูนะ เนี่ย70เห็นป่ะ เมื่อกี้69 70พอเรา kill ได้ปุ๊บเป็น กลายเป็น75เลยทันทีนะครับ เนี่ย ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ ulti เราเร็วขึ้นครับ แล้วก็ ทำให้เราอ่ะสามารถ ใช้ ulti วน loop ได้เยอะนะครับ นกสาย fly ด้วย นกสาย fly ช่างมันครับ ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป ป้อมเรายังไม่แตกครับ เหลือเยอะแยะครับ โอ้มันตีมันเอา นี่มันบินครับ มันบินครับ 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 สวยครับ ลูกค้าเก็บได้ เก็บนกได้ไหม เราต้องไปนี่ครับ ทุกคนไม่ไปเอาแซปโดสก็หรอ ทุกคน ทุกคนครับ ทุกคนครับ เราควรแซปโดสนะจ้า นี่ครับ แซปโดสวนลูปไปครับ4ทีครับ โซโล่ก็ได้ครับ ถ้าไม่มีใครสนนะฮะ นี่1ครับ2ครับ3ครับ4ครับ แล้วก็ตีวนไปครับ ตีวนไปครับ1ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ แซปโดสประมาณ3 combo นะครับทุกคน3 combo แตกนะครับ นี่ครับชุดเลยครับ ในขณะที่คนอื่น โอ้โห I am sorry จักจี้หัวใจ <coughs> เราก็ฟาร์มต่อครับ เพื่อเอาไปหยอดนะฮะ หรือตอนนี้คือป้อมเรานำเยอะมากนะครับ เราก็ไม่ต้องกลับบ้านไป defend ก็ได้นะครับ เราก็ฟาร์มเล่นๆไปครับ ฟาร์มเล่นๆเพื่อมาชูตต่อครับ นกเขาไถ นกเขาไถไปไหน เราก็เก็บแต้มไปครับ ชิวๆชิวๆครับ เดิน ดู skill ดูอะไรอย่างนี้คนอื่นด้วยนะครับ แยกครับ แยกครับ นี่ครับ <coughs> นกเขาเอาเหรอ นกเขาเอา นกเขาบินไปแล้วนะครับ นี่ครับ ดูคิวคอนนะครับ คิวคอน2ทีเท่านั้นครับ คิวคอน2ทีเท่านั้นครับ นี่อะบาเลียส หาเราไม่เจอหรอก อุ๊ย มันเห็นว่า มันเห็นว่า อ๋อ ตอนนี้เราขึ้นมา แอบชูครับ แอบชู อะไรฆ่าฉันไม่ได้หรอก เปิด ulti เลย นี่นะฮะก็เป็นวิธีการเล่น Gengar นะครับทุกคนสาย kill โหดๆเลยนะ skill แบบรัวๆ โคตรเฟี้ยวโคตรมันนะครับทุกคนก็ไปลองเล่นกันดูนะครับสำหรับ Gengar ตัวนี้เห็นไหมทุกคนดู kill ไป9ครับทุกคนแต่อย่างที่ย้ำเตือนในทุกๆครั้งนะครับก็คือเกมนี้เป็นเกมชูแต้มนะทุกคน ผมชูแต้มไปสูงสุดเลยเห็นปะ181แต้มเห็นไหมทุกคน เนี่ยแม้กระต่ายเขา assist เยอะไง assist เยอะเขาก็เลยได้ MVP ไปนะฮะคือเขา kill เยอะด้วยโยนแต้มเยอะด้วยแล้วก็ assist เยอะด้วยนะครับก็ไปลองเล่นกันดูนะครับสำหรับ Gengar นะครับต้องบอกว่าเป็นตัว kill ที่โหดมากๆนะครับแล้วก็ใครที่ชอบ pokemon ธาตุพลังจิตนะฮะก็เนี่ยแหละก็ Gengar แนะนำเลยนะครับมันมากๆนะครับเดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัวอื่นๆนะครับแล้วก็จะมี Gengar อีกหนึ่งสายนะครับที่ผมจะมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูนะเพราะว่าเกงแต่ละตัวเนี่ยมันจะมี skill 2สายใช่ไหมทุกคนอีกสายหนึ่งของ Gengar ก็โหดเช่นกันนะครับทุกคนก็ฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง NEGIKILEN มุ่งสู่ 500,000 Subscribe ไปด้วยกันนะผมแล้วก็เติบโตไปด้วยกันครับกับ pokemon unite เดี๋ยวเร็วนี้จะมีข่าวดีในเรื่องของการจัดแข่งแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย